คือหนูเคยดูตั้งแต่ตอนที่ออกมาช่วงแรกๆก็หลายปีแล้วใช่ไหมคะแล้วก็พอรู้ว่าจะได้มาถ่ายทำงานพี่เมธก็เลยไปดูอีกเพิ่มมาสองรอบ
อืม
เป็นประมาณสัก
มันงงหรือว่าไงลูกหรือว่า
มันงง
ไม่ได้งงหนูแค่ลืมเพราะว่าชอบด้วยค่ะชอบด้วยแล้วก็เหมือนแบบอยากจะ
เออ เออ
study ด้วย
มีมีโอกาสบอกพี่เขาแล้วพี่เขาว่าไงบ้างพอเราบอก
ตอน
ก็ตอนแรกแซวว่าทำไมดูสามรอบไม่เข้าใจเหรอลูก
เอ้ยหนูดูตั้งสาม
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเข้าใจค่ะแต่พอดีจำไม่ได้ก็เลยกลับไปดูใหม่อะไรอย่างเงี้ยเพราะอยากก็อยาก
อ่ะ
ตอน
ดูด้วยว่าแบบพี่แบร์เล่นเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างงี้
อืม ตอนเขาติดต่อไปยังไงฮะทางจีเดสติดต่อไป
กรี๊ดสิคะ
อ่า
ก็กรี๊ดค่ะคือความจริงคุยมาหนูเคยบอกว่าก็คุยมาสักพักแล้วอะค่ะแล้วหนูก็ภาภาวนาอธิษฐานว่าขอให้ได้ถ่ายนะอยากถ่ายใช่เพราะว่าตอนแรกด้วยคิวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูต้องบินไปบินมามันก็ค่อนข้างยาก
อืม อ่า
อืม
แต่นี้ก็
อืม
พอพอเป็นเรื่องแรกอะค่ะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันยังไงบ้างมันความตื่นเต้นความกดดันความเครียดมันมียังไงบ้างไหมคะ
มันตื่นเต้นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นเหมือนตอนไปเดบิวต์ที่เกาหลีเลย
อ๋อ
เพราะว่าจะได้เดบิวต์เป็นนางเอกเลยแบบว่าตื่นเต้นตื่นเต้น
อ่ะมันจริงมันมันกดดันไหมเรื่องแรก
มันก็เออ
ก็ยอมรับว่ากดดันค่ะแต่ว่าทางเอ่อทีมพี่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 ทีมงานแล้วก็คุยกับพี่เมธแล้วก็พี่เมธก็บอกว่าพยายามอยากให้ชิล
ค่ะ
ชิลชิลที่สุดเพราะว่ายิ่งยิ่งกดดันเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ให้เป็นตัวเอง
อืม
พยายามแบบเออก็ตั้งใจทำเวิร์กช็อปแล้วเดี๋ยวตอนถึงกองถ่ายจริงๆเนี่ยก็ทำตัวสบาย
อืม
กับ first impression กับพระเอกเราเป็นไงบ้าง
ๆก็วันนี้ค่ะ
วันนี้
วันนี้เลยใช่ไหม
เพิ่งเจอเมื่อเช้าวันนี้วันนี้เจอ
เออ
อ่ะเป็นไงบ้างเจอกันครั้งแรกเป็นไงบ้าง
ครั้งแรกจริงๆค่ะ เขิน
เออ
ทำไมอ่ะทำไม
ไปแล้ว
แกหล่อเนาะ
หล่อหล่อไหมหล่อไหม
เรามากค่ะ
เออ
เออ
ก็
แน่นด้วยนะลูก
อ๋อ
ก็ยังไม่ <laughs> เหรอคะ
ใช่ค่ะ
เพราะเราก็ติดตามผลงานเขามา
เออ
ใช่ถ้าติดตาม
ด้วยเนาะ
เออ
ติดตามผลงานพี่เดชก็แบบเห็นมานานมากๆแล้วค่ะแล้วก็
เออ
อืม
รู้สึกไม่คิดไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีโอกาสได้มา
เออ
เออ
เล่นกับพี่ณเดชน์ด้วย
แต่มินนี่
อันจริง
คือณเดชน์ก็คือเป็นซูเปอร์สตาร์ของบ้านเราอะเนาะ
อยู่สู้อยู่แล้ว
เออพอเราเล่นเรื่องแรกเล่นภาพยนตร์เรื่องแรกก็คือแบบ
เจอณเดชน์เลยเลย
ประกบพี่ณเดชน์เลย
จริง
มันต้องจึ้ง
เออแต่มินนี่รู้ใช่ไหมว่า
เราต้อง
กิตติศัพท์พระเอกเราอะ
ค่ะ
เขาเป็นจอมแกล้งนะ
ถ้าร่วมงานแล้วเขาจะเจออะไร
เออ
เออ
ว่าแอบได้ยินมันนิดๆหน่อยๆค่ะว่าพี่พี่พี่ณเดชน์จะขี้แกล้งขี้เล่น
เราจะต้องเจออะไร เออ
เออ
เออกังวล
อ๋อ
เราก็พร้อมแกล้งกลับ
ไหมคะ
อ๋อ
เวอร์
เออ
เออ
เตรียมรับเลย
แต่ของขึ้นชื่อเขาคือนี่แหละนะลูก
ถ่ายลมมาลูก
ผายลม
เออ
จริง
ใช่
อ้าวเราต้องผายกลับล้อเล่น
เออ
เออ
ค่ะเราเราก็
เออ
เออ
เราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์
แสดงว่าพร้อมรับพร้อมรับมือ
พร้อม
แต่แต่ในเรื่อง
ก็ตื่นเต้นคิดว่าน่าจะสนุกค่ะกองน่าจะสนุกมาก
เออ แต่แต่ในเรื่องนี้เราต้องจีบเขาทุกวันเลยนะตั้งห้าสิบครั้ง
ใช
ๆใช
อะเออเราเตรียมตัวยัง่ไงอ่ะ
่
ก็ไม่เคยจีบผู้ชายเหมือนกัน
เออ ก็จะมาทำตรงนี้แหละ
ก็จะมันก็มาทำตอนนี้เลยค่ะ
เออ
ก็รอดูกันว่าหนูจะจีบพี่เขายังไงค่ะ
ต้องต้องทำการบ้านยังไงบ้างการจีบผู้ชายเอ๊ะมันต้องทำยังไงนะ
ก็ตอนนี้เออเดี๋ยววันนี้จะมีเวิร์กช็อปด้วยกันครั้งแรกค่ะ
อืม
ก็เดี๋ยวก็ต้องลองดูใช่ค่ะ
อืม
ลองกินดู
แสดงในชีวิตไม่เคยเลยสิสักครั้ง
ไม่เคยจะไปจีบใครคะ
เออ
เอ้า
เราจะเราจะเราจะ
ไม่มีประสบการณ์การจีบผู้ชายก่อน
ไม่เคยเลยค่ะ
เออแต่
แต่เราก็เราก็ต้องพยายามเขาเรียกว่าอะไรหามุกหาไม้ตายหาอะไร
เออ เออ
เพื่อที่จะแบบว่าให้พี่เขาสนใจเรา
อ่ะแล้วตัวมินนี่ปกติทันมุกอะไรอย่างงี้ไหมมุกแบบจีบ
เออ
แอลโอ
หยอดอะไรเงี้ย
เออ
อืมไม่ค่อยทัน
อะไรเงี้ย
โอ้
เวลาเวลาคุณมาจีบเราก็ไม่ทันเหรอมินนี่
มันไม่ค่อยรู้เอออะไรเหรอ
เออ
ไม่จีบเหรอ
เออ
เอาจริงหนูเป็นคนตลกเหมือนกันนะเนาะ
ค่ะ จริงเหรอคะ
โอ้
ขอบคุณค่ะ
โอ้
ก็หนูก็ไม่รู้หนูเป็นคนตลกแต่เห็นพี่เมธสัมภาษณ์ครั้งแรกค่ะที่ที่เหมือนก่อนหน้านี้ที่มีพี่เมธสัมภาษณ์แล้วพูดถึงหนูเขาบอกว่า
เฮฮา
พี่ว่ามินนี่เป็นคนตลก
เออ
เราก็อ๋อสงสัยเราเป็นคนตลกหรือเปล่า
เออ
แต่เราก็สวยด้วยแหละ
อ๋อสวยเหรอคะ
ใช่
แล้วเรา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 เคยลองซ้อมจีบนะ
ลอยแล้วเนี่ยลอยแล้วคะ
เออ
เคยลองซ้อมจีบอะไรอย่างงี้ไหม
อ่ะเริ่มเริ่มแล้วค่ะ
เออเออ
ก็ส่องกระจกแล้วก็
เออ
เอ๊ะจะ เออจะยังไงดี
เป็นเป็นแนวไหนแนวไหนแบบไปแบบโรแมนติกไปแบบติ๊งต้องหรือไปแบบสายยังไง
ต้องประมาณไหนประมาณไหนอ่ะเราพูดเราพูดที่ประมาณไหน
ต้องมีหลาย
สายจีบผู้ชาย
ๆ แนวค่ะ หนูเตรียมไว้หลายแบบ
อ๋อ
เพราะว่าต้องจีบพี่เขาหลายรอบมาก
อ่า
อ่ะอ่ะใส่สวย
เออ
จีบ
ด้วย
อ่ะไหนลองซ้อม
พี่เขาห้าสิบที
อ่ะจีบใส่
อ่ะลองซ้อมลองซ้อม
เราสักสัก
สวยใส่
สมมติว่า
สักสัก
สวยอ่ะจีบแบบสวยสวย
ใส่ใส่สวยใส่สวย
เอาใส่สวยเหรอ
แพง
เออ
ส่งสายตาเหรอ
เรา
แล้วเราไม่เราไม่พูดอะไรเลยเหรอ
ชวนเขาไปกินข้าว
โอเค
เออ
ชวนเขาไปกินข้าว
เออ
อ่ะถามชื่ออย่างเงี้ย
ไปกินข้าวกันไหม
ต้องเสียงสองใช่ไหมต้องเสียงสองแบบนี้เลยน้องแง้ง
ต้องเสียง
ต้องเสียงสอง
เออ
ก็ต้องรอรอรอดู
อ่า
เอาแบบ comedy comedy
เพราะลูซี่ลูซี่อาจจะแบบว่า character อาจจะไม่ได้เหมือนมินนี่ขนาดนั้นค่ะก็ต้องรอดู
อ่า
แบบ
ว่าลูซี่จะเป็นคนยังไง
จีบแบบขำๆมาแบบเอ้ย
เราเราเราต้องมีทั้งสายฮาๆแต่หลังๆ เราก็ต้องให้เขารู้ว่าเราจริงจัง
อ๋อ เออเลย
เราก็เป็นคนจริงจัง
เราเราคิดว่าเรื่องนี้น่าจะอะไรที่จะทำให้เรารู้สึกว่ามันมันยากสำหรับมินนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับมินนี่เหรอคะ คือพอดีได้เวิร์กช็อปคนเดียวก่อนกับเอ่อครูบิวใช่ไหมคะ ก็หลายรอบแล้วครูบิวก็จะบอกว่า อย่าติดอ้อแอะ
อ๋อ
อ่า
เด็กอะเนาะ
ไออ้อแอะแปลว่าอะไรก็คือเหมือนบางทีหนูจะชอบติดพูดเร็วๆพูด
อ๋อ
อะไรเงี้ยอาจจะแบบว่าต้องพูดให้ชัด ค่ะ ก็ต้องก็ต้องฝึก
ก็คือต้องโต
ฝึกเรื่องนี้
โตขึ้นนิดนึง
ต้องให้ดูโตขึ้นนิดนึงค่ะ
อืม
เราก็ไม่ได้เด็กแล้วเราจะทำตัวอ้อแอะไม่ได้
ในเรื่องในเรื่อง
แต่ค่ะแต่ว่าตัวจริงก็ยังอ้อแอะอยู่ค่ะ
อ่ะ
แต่ว่าตอนตอนถ้าจะทำทรง action เราต้องไม่อ้อแอะ
อ่า
เห็นบอกว่าเพื่อนๆฝากมาจีบพี่ณเดชน์ด้วย
โอ้ยโอ้ย
เออ จริงหรือเปล่า
ทุกคนตื่นเต้นมากพอรู้ว่าหนูแบบ
ต้องร่วมงานกับพี่ณเดชน์
จะจะร่วมงานกับพี่ณเดชน์ทุกคน
เออ
ทุก
ดูตื่นเต้นมากตื่นเต้นกว่าหนูอีกแบบว่า
อืมเขาว่าไงบ้างเขาว่าไงบ้างทุกคนว่าไงบ้าง
ว้ายหนังเรื่องแรก เลยเหรอ
เออ
ใช่เลย
เออ
ไม่แต่ก็แบบก็ตื่นเต้นค่ะเราก็รู้สึกว่า
เออ
เออเราก็อยากทำให้มันออกมาดีค่ะ แต่ยังไม่อยากโมเยอะเดี๋ยวแบบเราไม่ยังไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงแต่ว่า
เออ เป็นยังไง
คิดว่าจะออกมา
อืม
คือ
ฝั่งมือหนู
มีแน่นอน
คือกว่าที่เราจะตัดสินใจเล่นเรื่องแรกค่ะก่อนหน้านี้มันมีคนติดต่อเราไปบ้างไหม
อ๋อมีนะคะ
ค่ะ
แต่ว่า
มีก็
ตัวโน้ต
มีเรื่อยๆค่ะแต่ว่าด้วยคิวไม่ได้บ้าง
อืม
ตารางงานไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าอันนี้ค่อนข้าง destiny มากที่แบบ
อ่า ลงตัว
ลงตัวค่ะ
อืม
กับสามเดือนที่จะต้องแบบ
มาอยู่เมืองไทยที่ต้องบินไปบินกลับด้วยในบางช่วงจะเตรียมตัวยังไง
ไทย เออ
อ๋อผู้จัดการหนู
เคลียร์ยัง
เปล่าค่ะเตรียมกระเป๋ายาไว้แล้ว ห้ามป่วยเออห้ามป่วยเพราะว่า
เออ
อืม
เวลาบางทีหนูบินเยอะๆก็ค่อนข้างไม่สบายง่ายนิดนึงค่ะก็จะต้องดูแลตัวเอง
อืม อืม
เรากังวลยังไงบ้างว่าเวลามันกระชั้นชิดไปทุกอย่าง
กังวลก็กังวลนะคะรู้สึกว่าเออพอเวลากระชั้นชิดเราอาจจะ ก็ไม่อยาก พูดตามตรงไม่อยากเป็นไม่อยากเป็นตัวถ่วงกองไงใช่หนูก็คิดว่า
อืม
ต้องเตรียมตัวให้ดีที่สุดนะคะเวลาไปจะได้สบายสบายตัว
เรา plan งานกับเพื่อน เรา plan งานกับเพื่อนๆในวงไว้ยังไงบ้างอะมินนี่
ก็เดี๋ยวความจริง อาทิตย์นี้หนูอยู่ที่เมืองไทยประมาณห้าวันใช่ไหมคะแล้วก็เดี๋ยวกลับไปก็ไปเดี๋ยวมีทัวร์ที่ญี่ปุ่น
อืม อืม
ใช่ค่ะมีใครมาดูไหมคะ
โอ
อยากไป้อ่ะ
มาดูได้นะคะก็เดี๋ยวมีทัวร์ที่ญี่ปุ่นพอทัวร์เสร็จเราก็จะกลับมาถ่ายเปิดกองแล้วค่ะใช่
อ่ะ อ๋ออืม
ไม่ได้พักเลยค่ะพักบนเครื่องบิน
อืม
แต่ใจเราสู้นะลูกนะ
แต่เราสู้
เออ
เพื่อเรื่องนี้เราสู้ค่ะแต่ว่างานวงก็ไม่ห้ามก็ห้ามทิ้งไม่ทิ้งเราต้องเราเราอยากเป็น
อืม ทิ้งครับทิ้ง
superwoman เราต้องทำให้ได้
โอ
อ่ายังยังวงจะต้องมีซิงเกิลใหม่อะไรออกมามี
้
plan ไว้อยู่แล้วใช่ไหม
เออ plan ค่ะก็เดี๋ยวเอ่ออัลบั้มญี่ปุ่นจะออกเร็วๆนี้ค่ะก็ติดตามได้แล้วก็เดี๋ยวไปโปรโมทที่ญี่ปุ่นก่อนแล้วก็ไปโปรโมทงานวงที่ญี่ปุ่นแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมา
อ่า
ก็คืออยู่ในช่วงไทำลายกับหนังเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โห
อ่ะฝากบอก เอฟ ซี มินหน่อยค่ะแบบว่า
ติดตามเนาะ
เออหลายคนเขาก็ว้าวอยู่
ค่ะก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่ดูอยู่นะคะเพื่อนๆทางบ้านที่ดูอยู่นะคะก็ยังไงก็ขอฝากภาพยนตร์เรื่อง
อ่า
fifty First Date นะคะฉบับเดทใหม่สามารถดูได้ ปีหน้านี้นะคะยังไงก็ฝากติดตามชมรับรองว่าสนุกสดใหม่ฮาโรแมนติกมีหลายหลายมุมครบทุกรสแน่นอนนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้หนูด้วยค่ะ
เออ มินมินนี่จะจีบให้ดู
เดี๋ยวนี้จะจีบให้ดูเอง
เออ
เดี๋ยวนี้จะจีบ พี่เขาแทนทุกคนแทนทุกคนค่ะ
โอเคค่
ค่ะ
โอเคค่ะ
ะ อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ไม่ตายไหม
ไม่ใจไหมเออจีบจีบไว้จีบไว้เออ
ไปถ่ายตรงนู้นเหมือนเดิมเหอะไม่ไหว
ดอก
แสงมันไม่ได้อะ
กล้องนี้นะกล้องนี้นะ
สาร